ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ มื้อนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้อง หรือผู้ที่สนใจในเรื่องของสุขภาพ สนใจในเรื่องสมุนไพร ก็สิมาพาไปเบิ่งต้นไม้ชนิดหนึ่งที่แก้อาการปวดเมื่อยได้ดี เป็นต้นหยังเราสิพา ท่านผู้ชมไปติดตามเบิ่งกันครับ
หาหยังมื้อนี้
มื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง คนภาคกลางเขาเอิ้นว่าเถาวัลย์เหล็ก ภาคอีสานก็เอิ้นคือกันนั่นล่ะเถาวัลย์เหล็กคือกัน แต่ว่าเบิ่งลักษณะรูปร่างมันเป็นจั่งใด เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆนี่ครับ ลักษณะใบ ครับ ยอดก็สิออกสีชมพู ยอดออกสีชมพูมาเบิ่งช่วง ได้ละ มันจะมียอดสีชมพูอยู่ พูนะครับ ปลายยอดสีชมพูก่อน ยอดอ่อนจะเป็นสีชมพู พอแก่มากก็จะเป็นใบเขียว เขียวใบตองกล้วย พอแก่เข้มก็จะเป็นใบตองกล้วยกล้วยแก่นะนี่ตอนนี้ไปเบิ้งเถา เถาจะมีลักษณะคล้ายร่างแดงแต่ว่าร่างแดงนี่ เถามันสีแดงแต่อันนี้ มันสิบ่แดงมันสิเป็น สีดำคล้ายๆกับสนิมเหล็ก ขอมาเบิ้งครับ บ่ได้อยู่แถวนี้นะครับ อันนี้เป็นปลายมันซื่อๆมันอยู่แถวพูน แถวมันมาไก่ นี่เขามัน ไม่ต้องนำไปเบิ่งทั้งพูน ไปครับนำไปเบิ่งทั้งพูน กลับมาเห็นแล้วนี่เฮานำหาว่าหั่น นำหากันย่างมาตอนแรกเห็นปลายมัน ก็นึกว่าโอ้ย ต้นก็สิอยู่แถวนี้เข้าไปบ่แม่น นี่มาเห็น ลักษณะเถามันครับ เถาก็สิออกเป็นคือ สนิมนี่ล่ะคือเหล็ก คือสนิมเหล็ก ไปเบิ่งเถาใหญ่มันทั้งพุ่น นี่มาเบิ่งเกล็ดมัน มาเบิ่งเกล็ดมันใกล้ๆ สิได้พอเวลาเข้าป่าไปเห็นก็โอ้ จังซี่เนาะ สรรพคุณ ก็สิ แก้กษัยเถาดาน บำรุงกำลัง แก้เหน็บชา เนี่ยพวกนี้ ใส่ได้ นี่เบิ่งใบมันนำนี่ ครับนี่ก็ใบมันเนาะ ช่วงนี้เขามึนชากันหลาย ผู้ใดมาก็ มึนชา มียาหยังแหน่หมอ เขาก็พามาเบิ่งจังซี่ล่ะ พอมาเบิ่ง เห็นต้นนี้แล้ว ตัวอื่นก็ใส่นำกันใส่นำกันเถาวัลย์เปรียง เถาวัลย์เปรียงบ้านเฮาอีสานเอิ้นเคียตาปา คนไทยเอิ้นเถาวัลย์เปรียง นี่ไปเบิ่ง ฮากมัน ฮากกับเครือมันเนี่ยครับอยู่นำกันนี่ล่ะ ขึ้นไปจักหน่อย นี่ขึ้นมาเห็น รากของเถาวัลย์เปรียง ขนาดฮากยังใหญ่ปานนี้เนาะ มาเห็นตัวนี้พร้อม นี่ใบเถาวัลย์เปรียง เวลากินเขาก็เอาอย่างละเท่าๆกันยา แผนไทยแผนโบราณนี่เขาสิเอาอย่างละเท่ากันกา หนึ่งกำมือของคนป่วยเป็นหลัก สมมุติว่าใส่สองอย่างเราก็ เอา รวมกันสองอย่างนี่มันได้หนึ่งกำมือต้มกิน คันบ่ถ่ายเนาะ ได้ยาตัวนี้มาปุ๊บเนี่ย ถามคนป่วยนำแน่ว่า ท้องผูกบ่คันบ่ถ่ายเฮาก็สิเติม พวกตะกวงตะไคร้ ภาษาภาคกลางเขาก็สิเอิ้นกำแพง7ชั้นกำแพง9ชั้น พอ ส่ำนี้ก็ได้ผลแล้ว กินเบิ่ง ผู้ใดที่ปวดเมื่อยที่บ่รุนแรงจนเกินไป แค่มีอาการปุ๊บเนี่ย กินปั๊บโลด อย่าไปรอให้มันเป็นโดน คนเป็นโดนมันเสียสมดุลแล้วมันต้องแก้หลายอย่าง ทีนี้คันเฮา ฮู้จักต้นนี้แล้วคันผู้ใดมีอยู่ใกล้บ้านเฮาก็มาต้มกิน บ่ทันได้ไปหาหมอก็ใส่จั่งซี้ซะก่อน คันบ่ทันได้เป็นหลาย คลิปนี้ ก็ คันผู้ใดสนใจ อยากเบิ่งคลิปต่อไปก็ติดตามได้ทั้ง ช่องหมอแตงบ้านราชนะครับ เปิดคลิป